สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดวันชัยเพิ่นให้มาเด่นเจ็ดกับแปดว่าซั่นมื้อนี้เนาะเน้นเจ็ดสอง เจ็ดสามอ่าเจ็ดแปด อ่าแปดเก้าและสามตัวมีอยู่ที่ เจ็ดอ่าแปดเจ็ดสามเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดวันชัยเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนๆเนาะจ้าตำราวันนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นให้มาเด่นสี่กับแปด สอง สี่ แปด สามศูนย์อ่าสามแปดศูนย์เนาะจ้าสองตัวเด่นคือแปดสาม แปดสี่และแปดศูนย์เนาะพี่น้องมักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วจะเป็นแนวทางพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักคำหน่อยเนาะแอดบักคำหน่อยมาซามื้อนี้มื้อนี้ตำเล่าอ่าแอดมาหน่อยบ่มาเด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเด่นเนาะค่ะแอดบักคำหน่อยเด่นอยู่ที่เก้าเนาะจ้ะเก้าศูนย์ เก้าแปดเพิ่นบอกว่า แปดเก้าศูนย์เบิ้ลตองพะนามื้อนี้พี่น้องคะเลขสิมาเบิ้ลบ่พี่น้องถ้าเบิ้ลก็ติดอ่า ก็ติดเจ็ดสองสี่ไว้เนาะสี่สี่ เจ็ดเจ็ด สองสองประมาณนี้นะยายไพว่าเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นบอกว่าเด่นเก้าเอาหันกับเก้าอันนี้ก็เก้าเก้าเก้าที่พี่น้องเอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะสองโตเก้าสี่อ่าหนึ่งหกสองสองหกและ สามสองนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดปูแอดปูบอกว่ามื้อนี้ก็เก้าคือกันเนาะพี่น้องแอดปูก็บอกว่าเก้าเน้นเก้าเก้าพะนะเอายายไพสิได้จวดไว้อยู่ที่พี่น้องเก้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิจวดเก้าเก้าไว้ก็ได้เด้ซั่นพี่น้องเนาะ แม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเก้าเก้าได้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ผู้ใดก็ให้แต่เก้าอันให้เบิ้ลพะนะ อ่ะ เพิ่นบอกว่าฟันเพิ่นเด่นออกมาแล้วเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอัน อ่า แอด เจ พี เนาะตำราว แอด เจ พี ว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเขาสี่แปดเนาะจ้ะงวดนี้สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปดเนาะค่ะตัวเก่าเด้พี่น้อง เหมือนจะตัวเก่าเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ปากกาเหมือนกันกับยายไพเลยอันนี้เป็นแนวทางของอัน คนคอนถมเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง ห้าหก เจ็ด ห้าเจ็ดและหกเจ็ดเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอัน ละอ่อนเหนือนะคะพี่น้องซื้อเต็มบนซื้อละอ่อนเหนือเนาะละอ่อนเหนือบนว่าแนวทางลางเพิ่นมีห้าเจ็ด ห้าหก หกเจ็ดและหกหก ต่อไปเลยค่ะอันนี้แนวทางเทิงเพิ่นเนาะแนวทางเทิงเพิ่นบอกว่าแปดหก แปดเก้า สี่หกและสี่เก้าต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของตีนตีเลขเนาะตีเลขเบิกเวลาเด่นเก่าก็สี่ ห้าเก้าเก้า ห้าสี่เก้า หนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งห้าสี่เก้าเนาะค่ะเอาพี่น้องเก้าเก้าติดหลายคนแล้วจวดไปค่ะเก้าเก้าติดหลายอาจารย์แล้วเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำเล่านุ่มหน้าหวานเนาะเด่นหกกับแปด หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้ายายไพบ่ค่อยสมัยปานใดเด้อพี่น้องเว้าเป็นตันตันดังจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพราะว่าอะไรเอ่ย เออ เพราะว่ายายไพเป็นหวัดเนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดชายกูลเนาะเลขเด่นงวดที่แล้วเด่นสี่เนาะค่ะสี่บนสี่ล่างงวดนี้อ่าหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งอ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่านุ่มลำชีเด่นแปดเนาะค่ะแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าและแปดศูนย์นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนี่ล่ะสองตัวเพิ่นเพิ่นบอกว่าอ่าเด่นหนึ่งกับสองนะจ้าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สามเอ่อสองสามสองสี่และสองห้ามักตัวใดกระจวดจาดค่ะพี่น้องคะสำหรับแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของผู้ใดล่ะเป็นแนวทางของอ่าสิบบนลาวว่าซั่นเพิ่นว่าหลักสิบเนาะ อ่าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าเอานี่เอาอันนี้เป็นแนวทางของแอด อาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นหก หกสอง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปดเนาะหกสอง หกสี่ สองหกสี่ว่าซั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเสือสั่งฝ่าชุดเด่นเพิ่นอัดแปดหากับสี่เก้าพะนะพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดห้าสี่เก้าเนาะ เสือสั่งฟ้าหายไปโดนเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสายฟ้าเด่นเก้ากับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเก้าสอง เก้าหก ศูนย์สี่และศูนย์หก ชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางเสือสั่งฟ้ามาคำพี่น้องยายไพ่รอแอดมาหน่อยเนาะยานพี่น้องถาเพิ่นก็ยังบ่ลงก็แสดงว่าเพิ่นบ่ลงให้เฮาแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แอดมาหน่อยเนาะเพิ่นบ่ลงเลขเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องค่ะ เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอัน แนวทางของเอ่อตำลาวแอด แอดน้ำค้างเนาะเก้าห้าหกสามว่าซั่นหกห้าสามห้าหกเก้าห้าสามเนาะพี่น้องเนาะไผมากระจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำเล่ายายไพ่มื้อนี้เด่นแปดเด่นห้ากับเก้ายายไพ่คือบ่ได้เบิ่นให้เพิ่นนะพี่น้องสามตัวมีพร้อมในเด่นห้ากับเก้านะพี่น้องเก้าก็ติดหมู่อยู่เด้อ่า สอง เก้าแปดคือสามตัวเนาะจ้าเพิ่นมาแบบนี้เนาะสองเก้าแปดแล้วก็จับอยู่ที่ห้าสาม ห้าเก้าและห้าแปดเนาะชุดวินอยู่ที่ห้าเก้าแปดสองศูนย์เนาะพี่น้องพิจารณาได้นะคะสำหรับแนวทางของยายไพ่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดอย่าว่ายายไพเด้อพี่น้องยายไพก็อ่าทำมาตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่ยายไพมาทำตามสูตรเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆตำลาวเพิ่นว่าเด่นอยู่ที่หกเจ็ดแปดเนาะจ้าห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดเจ็ดและเจ็ดแปดมื้อนี้รูดเบิ่นเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอาตำไทยงวดแรกยายไพอ่าอันนี้แนวทางตำลาวน่าจะเป็นแนวทางแอดมะยมแดงบ่ถ้าเบิ่งบ่ผิดเนาะพี่น้องตันดังเว้าอิหยังก็บ่ได้แล้วเนาะอ่าเด่นเก้าเนาะจ้ะเก้าสี่เก้าห้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์ห้าสี่เก้าหกเนาะจ้ะสามตัวแคปหน้าจอกับสี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะเว้าบ่ค่อยได้แล้วพี่น้องหายใจบ่ออกแล้วเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอนนั่นเนาะแอนนั่นกับเขาดีได้เด่นเจ็ดกับหนึ่งเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้าและเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องสามตัวชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะค่ะเซียนพยัคฆ์บอกว่ามื้อนี้เด่นสี่กับแปดนะคะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดห้าแปดหกอ่าแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดและแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะมากับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะหนุ่มสุพรรณบอกว่าเด่นหกกับเจ็ดมื้อนี้หกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเงินดังเม็ดทรายเนาะเด่นแปดอ่าแปดเก้าศูนย์เนาะจ้ะแคปหน้าจอชุดเต็มดังเม็ดทรายเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดมีเนาะแอดมีบอกว่ามื้อนี้เด่นสาม สามศูนย์ สามเจ็ด สามสาม ศูนย์เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ถึงมืออยู่เด้อพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของผู้ใดละเนี่ยเอ่อของเก่าเงินเก่าทองเนาะเด่นศูนย์กับเก่าฟันศูนย์เนาะจ้ะเน้นแปดศูนย์ศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าตัวรองชุดเต็มแคปหน้าจอมีสองตัวและสามตัวบนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเงินพระเจ้าบอกว่าเอ่อเด่นบนเจ็ดเด่นล่างเจ็ดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าและเจ็ดแปดประมาณนี้แหละไหมาเนาะคนอื่นไหมาเนาะอันนี้เป็นแนวทางที่เพิ่นบอกว่าเด่นสี่กับเก้าเนาะจ้ะแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องอะไรเนาะนี่เนาะไผเนาะไผเนาะว่าซั่นคือนามสกุลเดียวกันกับยายไพแต่พี่น้องแม่นบ่คะเพิ่นชื่อเออีหยังเนาะนี่มีสิริว่าซั่นไผล่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะมื้อนี้เด่นหกสองหกศูนย์ว่าซั่นหกศูนย์หกหนึ่งและหกสี่แอดฟินิกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะแอดรัชนกเราเด่นหากับเก้าอุ้ยเด่นตัวเดียวกันกับยายไพเลยเด่นห้ากับเก้าว่าซั่นเพิ่นมีอ่าห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหกอ่าเพิ่นสองตัวเพิ่นมีเพิ่นเด่นอยู่ที่เอ่อเก้าห้าเก้าหกเก้าศูนย์เนาะจ้ะสามตัวประมาณนี้แหละเพิ่นล่อหมาน้อยมาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แสดงว่าข้างล่างเราเน้นเก้าห้าเนาะจ้ะ ข้างบนอ่าข้างบนเก้าศูนย์เก้าหกประมาณนี้มันมีสามคู่เนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของแกรัชนกเนาะ โอ้ยเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอ่า เป็นแนวทางของแอดอ่า คนไทยหัวใจสิงห์เนาะพี่น้อง คนไทยหัวใจสิงห์มันบอกว่างวดที่แล้วหลุดเด้อว่าซั่นงวดนี้สี่แปดศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอัน เอ่อ เป็นแนวทางของอัน ทิศท่าตะโกเนาะจ้าเด่นเจ็ดกับแปดนะคะพี่น้องเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปด แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าและแปดเก้านะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอ่ารูดเด้อว่าซั่นแนวทางรูดลาวว่าซั่นพี่น้องคะ สี่กับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแอดไตฟ้าเนาะพี่น้องมื้อนี้เด่นแปดนะคะ เพิ่นบอกว่าเก้าหกแปดหกหกห้า และหกหกกับแปดแปด โอ้เดี๋ยวเด่นหกกับแปดแต่นักหนักหกว่าซั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอเล็กสมศักดิ์เนาะพี่น้อง เด่นเก้าแปดกับสี่สามรูดสามว่าซั่นชุดเต็มแคปหน้าจอถ้ามาซ่าเนี่ยยายไพก็จะบ่ได้อ่านให้เต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแวนเนาะมื้อนี้เด่นห้า ห้าเจ็ดเด่นสุดว่าซั่นห้าศูนย์อ่าห้าสาม ห้าสี่ สี่ห้าเจ็ดพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อ่า ตำไทยบ่นี่พี่น้อง ตำไทยเด้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายไพไล่เบิ่งก่อน บ่น่าจะมีของลุงนินเนาะพี่น้องวันนี้สั่งคนที่ตัวเอ่อยายไพแคปหน้าจอไว้แล้วก็นี่เนาะค่ะตำลาวแอดกี่ตัวเพิ่นบอกว่าเด่นสองเนาะจ้ะพี่น้อง แคปหน้าจอทดลองบนทดลองล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางสร้างคนกี่ตัวเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอ่า ข้อคนค้นสูตรเนาะเด่นสี่กับสองเนาะจ้าชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางข้อค้นคนสูตรยายไพคือว่าไล่ไล่หากันพ่อพ่อแล้วก็สิเอาไว้ยายไพนึกว่าเป็นลบออกเบิดแล้วต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องก็บ่ได้เสียหายเนาะค่ะเพราะว่าแค่ตำไทยกับกำเล่าของแอดการ์ตูนเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็ตำไทยคือกันเด้พี่น้อง เอฟเอา ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพใหม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า